ได้ทั้งหยาอันยายไปอยู่ทุกมื้อมื้อเช้าพุ่นปลูกบักหุ่งก็ได้
พอได้กันอยู่อันนั้นน่ะ
ไป
ปลาสมาปิ
อ๋ออันที่ว่าไปปลูกบักหุ่งเมื่อวานเนี่ยนะ
ครับ อ๋ออันเมื่อวานนี้ได้ ปลาปลาปลาขาวน้อย
ก็ได้นะ
ครับ ได้แต่ปลาน้อยวันนี้
เรามู่นี่ได้หลายได้ติ
มื้อนี้ได้น้อยกว่าเมื่อวาน
ยายนะติ
ครับ
ยายโค้งนี่ดิ
คงเด้
สองคนนะ ไปบางที่
ไปแล้ว
ก็เดินบ่ได้ติ
ได้ ทำเพิ่นเพิ่นว่าได้อยู่ก็
ก็ยังไปไว้ก็บ้าง
บ่มีธุระธุรังของเพิ่นติ ครับเดี๋ยวก็ ฮับลูกฮับหลานนะ
สงสัยสงสัย
เพราะว่าบ่ายสามก็ไปแล้วเดี๋ยว
เออแสดงว่าไป
ได้เบิ่งกระติกด้วยว่าถ้าเต็มกระติก
บ่ ยายอยากอาย
บ่ต้องอยากอาย
บ่
เบิ่งน้อยเดียว น้อยนึง โอ้ยไปอยากอายหยังเนาะ อยากอายทำไมนะ
ปู
ปู
มีใต้หลายคนครับเป็นแถว
บ่
สิบคนเทียบเลย
โอ้
ครบทุกคนบ่ ลองไปเบิ่งดู
บ่ครบแล้ว
เออหลายคนนับเทียบสิบคนอยู่ใต้ มาค่ำอยู่ ก็บ่ครบแล้ว
เงินมาไหม
เออ ไม่กินอะไร ที่มันปูด้วย
ป๋า อุ้ยบ่บับเลย <laughs> กินจื้อจื้อเลือเนาะ <laughs> กินบ่ดึงเลย เอาโซเด้ โอ้เนาะ โซจักน้อยแนว
บ่อยากอาย
บ่ต้องอาย ได้น้อยได้หลายก็ได้คือกัน
บ่เอา
ดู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  แสดงว่าได้เต็มกระติกนี่นะ
บ่ถึง
โอ้ยสันบอด บ่ซุ่มปานนั้นดอก
บ่
ย่านคนมาติกน้ำดิ
บ่ เอ้า โอ้ ปูกินแล้ว
หักดิ
มันขาดเนาะมัน
เว้ย
อ๋อ เดี๋ยวกิน
คุ้มแล้วได้ปะ เมื่อวานนี้ได้หลายบ่
ว่าจะไปพอกันกับยายค่ะ
เหรอ
เดี๋ยวบ่ครบคนดอกมันมันคนหลาย โอ้ยเดี๋ยวครับ แค่เดี๋ยวนี้ มันไว้ของกู
ได้จากห้าตัวกันจังสิไป
มันคิดถึงเหรอ อันแต่คือใครมันได้บ่
บ่รู้อ่ะบ่ได้แวะเบิ่งอ่ะ
บ่เราบ่หมาย เป็นนี่หรอ
นั่นน่ะบ่ได้แวะเบิ่งขึ้นนะ
เป็น เราเราเป็นตำรวจปลดเกษียณ
ครับ หึ
เป็นตำรวจแล้วปลดเกษียณ
เด้อ
มาหาอย่างนี้ ให้เป็นว่าเด็กเขา
เป็นอยู่บ้านเฮานี่ติ
บ่อุตรดิตถ์มันก็เสียณแล้วเป็นปีนะ
นะ
เอออันนี้ก็ ที่คุณก็เคยติดที่อุตรดิตถ์แล้วก็หา
อืม
เนี่ย
ปู ปูนาซ้ำขึ้นมาได้ก็บ่ได้เนาะ
เอาบทนี้ โอ้ยมันก็ได้ถึงห้าตัวอีพ่อ เขาว่ายี่หินได้ปัดตะเพียนตรงนี้นี้
เด้อ
ยี่ทางโค้งที่ว่าตะก้อนที่จะเคยยื่น
อืม
เห็นเขามาเลาะหาท่าอยู่ ที่ทางโค้งน่ะ
ครับ
ผมนี้ผมนี้สักปลาตะเพียน
ครับ
มันได้หลายประสบการณ์ได้ โอ้ย หยุดมันมาอัดแล้ว
ลงเลิกรถ
คันตื้นมันก็บ่เข้าท่าเลย
มันตื้นไหลปลาก็บ่กินแล้วดิ
เออ เราอยู่ทางอย่างต้นมะฮุ่งอยู่สองคนนั่นนะ
ครับ สาม
ฮะ
สามคน
สามคนเป็นอีกเนาะ
นุ
โอ้บังนุเข้ามา
ครับ
บังนุอยู่นั่นเหรอ
อยู่ท่าประจำเขานะ
ว่าปกป้องนั่น
บ่ท่าที่เอาอันหยังท่า ที่เอามุงเขียวมาหั่นน่ะ มาไว้กันปลาตกน่ะ โค้งหั่นนะ คนยายหันติกอยู่หั่นน่ะยายหันติกอยู่เมื่อวานนะ
โอ้ของมันนะ
ครับ
โอ้ใต้ตรงนั้นนะ
ครับ
โอ้เป็นท่าอีกจริง ท่าที่นี่นะ ไม่ได้ถึงขั้นตัวอีโต้ โอ้ไปทำคนไปกินบ้าน
เอา อีกตัวนึงก็ยังดี
นะคะ
เซา
แล้วก็นอน มันก็มาเลย เนี่ยเป็น มันประมาณแล้วเอาไว้ทำมัน นี่คุณ
ลมมันสิเป็นลมหนาวแล้วก่อน
เอ๊ะ ที่เปิด
ลมมัน
นั่งจะหาซ่อมเดียวนะ
อันนะลมมันสิเป็นลมหนาวแล้ว มันก็สิเข้าหน้าหนาวกลางเดือนตุลาก็หนาวแล้ว เป็นฤดูหนาวแล้ว
อ๋อ
ปู
โอ้
เฮ้ยปูหรือเปล่า
ปู ปูปู
มันเป็นปลาลั่นขึ้นนึง
มันเป็นแค่ มันไม่รู้มันเป็นแค่ว่า
โอ้ย ดวงอาทิตย์ส่องตา
นั่นน่ะพวกปลามันก็จะ
เนี่ยแดดอย่างเสียแดดหน้าหนาวเลยนะเนี่ย แดดมันสิเข้าหน้าหนาวแล้วหาทางเที่ยวเลยทีนี้ผม <laughs> หาเที่ยวเขาค้อภูทับเบิกกัน มักไปเที่ยวช่วงปลายฝนต้นต้นหนาวนี่ โอ้พอขึ้นไปภูทับเบิกปีที่แล้วเนี่ย สี่โมงครึ่งนึกว่าทุ่มนึงแล้วเนี่ย มืดไรอะหมอกหน้าไรอะ ปลานี่ ปลาดีตัว
เอาได้สองตัวแล้ว
นี่ปลาอย่างปลาขาว ตะเพียน
โอ้ยปลาเก๋าเนาะ
ขาว โว้เห็นแล้ว
โอ้
ได้เดี๋ยวก็ได้อีก
เด็กไปห้อง
บ่ย้านมันคว่ำติ
มันไม่ต้องไม่ได้
เออคว่ำลงไป
บอกเลย
<laughs> ได้ปีบขึ้นเลยนะคนคว่ำลงไป
บอก ขึ้นไว้เด้อ
เอาเงี้ยอย่างเงี้ยนี่ติ
เอาขึ้นไว้ให้เด้อ มัน ไม่เป็น
อ่ามาซุ่มอยู่นี่ดิ
แต่ของเขาไม่หอยของที่
หืม
ขอเพิ่นเพิ่นติดตั้งต้นไม้ใส่
อืม
พี่น้องกันเพิ่นก็เลยเอาไว้ เพิ่นปลูกหยังเพิ่นเอาไว้กันไฟ ผมนี่ขอเพิ่นไว้บางอย่างเหรอ เพิ่นก็เลยบ่เอาแค่ที่ต้นงานในลงใส่ เพิ่นปกอยู่เนาะ
โอ้ ขาดีจากคนนี้บนเนี่ย
เออเพิ่นจะปก ปลูก
นี่มันก็คักน้ำปูนี่ อืมดินอยู่ในป่าหญ้า มาแต่เช้าดิ
เออ สี่โมงก็กลับแล้วแต่ครับ
ว้า
มีธุระ
ป่าหญ้า
มีธุระ อ๋อ แล้วนะยกแล้วนะ ยกเอา
กูอีกนี่ อาจสิเป็นปลาล่ะ ปลาปลา เอาอีกสองนาที ตัวใหญ่อีกตัวเดียว ปู
ขุนแล้ว
มันอยู่ในป่าหญ้านะ
น้องก็ขึ้นขึ้น ของเขาเป็นลายดวง
หืม
ของเขามันเป็นลายดวง
ได้อยู่
นี่ดวงเดียว
อืม โอ้ เนี่ย
นะ
<laughs>